เฮ้อสวัสดีผมวอ MatchaFH นะวันนี้ผมจะ cast เกม The Eyes ใน part ที่สุดท้ายแล้วนั่นคือ part end นั่นเอง กับโหมดไม่มีที่สิ้นสุดเก็บถุงเงินให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก่อนที่คุณจะตายสิ่งของและไอเทมเกินไปได้ปีศาจแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆผมว่าก็ต้องสู้แล้วล่ะเพราะมันก็มา part สุดท้ายแล้วนี่ เฮ้อมาต่อกันเลยอ่ะ เราจะฆ่าเก็บแล้วใช่ไหมอ่ะโอเค พอดีว่าข้าน่ะโทรศัพท์ข้าน่ะสามารถอัดคลิปได้แค่10 นาทีอะ เขาว่าถ้ายาวกว่า10 นาทีเนี่ยคงมีปัญหาแน่ นั่นก็คือไฟล์เต็มไงอ่ะโทรศัพท์ข้าเก็บไฟล์ได้ไม่เยอะน่ะข้าก็เลยต้องย้ายไป SD card ก่อนเฮ้อถ้าไม่งั้นน่ะ ก็คงเสียไฟล์ฟรีๆน่ะนะ เกือบแล้วเนี่ยถ้าข้าไม่เช็คเมื่อกี้นี่คือจบเลยอ่ะ อือหือ โอ้โหจานรีบมากอ่ะ โอ้โห จานครับจานรีบมากอ่ะ เหมือนข้าแตะบนล่างบนล่างไปเรื่อยๆมากกว่านะตอนนี้ น่าจะใช่อ่ะ โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยตาก เออ เหมือนเห็นข้า เจ้าเหมือนเจ้าเห็นข้าเหรอไม่เห็นหรอก โอเคมันไปแล้ว รีบๆเลยครับ คือเราโหนเลยอ่ะ คลิปนี้ถ้าจะประมาณ20 นาทีหรือเปล่าข้าก็ไม่รู้เฮ้ย โห ไม่ได้แล้วพลาดหนึ่งช่วง มีสิทธิ์แพ้สูงนะเนี่ย ห้ามพลาดเผลอไปเก็บเด็ดขาดซึ่งข้าทำพลาด ข้าดันไปเก็บก่อนน่ะ ครั้งนี้ข้าจะต้องไม่เบลอ เฮ้ย เฮ้ยเบลออีกแล้ว จบแล้วข้าเนี่ย เดี๋ยวขอไปนั่งรอความตายในห้องห้องหนึ่งก่อน ห้องแดงอยู่ไหนเอ่ยนี่ไง มาจบแล้วล่ะอนาคิน ขึ้นไปตอนนี้ แตก อุ๊ย ปิดก่อนปิดก่อน ข้าไม่อยากฟังเพลงเฮือด What ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก 3,000 ลี้ เฮือ 3,000 กิโลเมตรนี่รอด โห มันวิ่งเร็วมากอ่ะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ยข้าเจออะไรวะนี่มันผีแฟดชัดๆมันคงกินเนื้อคำใหญ่แบบแงบแล้วก็วิ่งเลยอ่ะ โหแต่ว่าข้างบนนี้เป็นแบบ จุด save แห่งชีวิตเลยอ่ะคือ ถ้าข้าเก็บตรงนี้ยังได้เลยนะเพราะมันไม่มีผลอะไรต่อข้าอยู่แล้วอ่ะ พวกข้าก็มียาเสริมเรื่อยๆข้างบนนี้แบบยาให้ตลอดเป็นจังหวะเป็นจังหวะ ข้าก็เลยไม่โดนอ่ะเฮ้อสบายมากเลย แถมตาข้าก็มีให้เติมเรื่อยๆอ่ะ โหเก็บเป็นร้อยอันได้นะเนี่ย แต่ว่าถุงก็เยอะกว่าตาจริงๆนะ70ทหาร2ก็ไม่รู้ว่าได้35ใช่ข้าได้35ถุง36 36เอื้อ36แดงเขียวครับผมตามสเต็ปเดิม อ่ะปลดล็อก achievement หายากมาก นักชิมยา ชิมมาเยอะ ตามสเต็ปเดิมอ่ะข้าลงไป แต่ครั้งนี้เขาว่าต้องเล่นสเต็ปห้องแล้วล่ะเมื่อกี้นี้ไม่ควรเอามือไปใกล้ๆนะเดี๋ยวเผลอกดยาเขียวนี่คือแบบ เฮ้ยชีวิต โห พระเจ้าจอร์จวิ่งเร็วมาก เฮ้ยครั้งนี้มัน เดี๋ยวข้าขอเช็คก่อนนะ มาประมาณไหน ขึ้นไปแล้ว ข้าก็ไปเช่นกัน เก็บ แล้วก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วก็วิ่ง วิ่งไปเปิดโลงแล้วก็รีบขึ้นเลย อ๋อ คือตอนนี้มันน่าจะเร็วแบบ ข้าวิ่งข้าก็ไม่น่าจะรอดนะข้าว่า ฉีกทางนี้เลยข้าว่าจะได้ไม่ต้องเมาโอเคข้าไม่เมาแล้วคือพอดีเวลาข้าเห็นยาเนี่ยข้าจะทำให้ข้าเมามากอะ มาแล้วถุงที่80 80ทางเดิม พระเจ้าจอร์จ มันเร็วยิ่งดุจดัง The Flash ชัดๆ มันไปเช็คบนแป๊บเดียวอะข้าว่า เดี๋ยวมันก็กลับลงมา ดีแล้วที่ไม่ออก ดูดรอเลย สตันบายตัว ไปเร็ว อย่าตามข้ามา อย่าเรอาเรตาเซ ครั้งนี้ก็ยังรอดต่อไป เอ้ย เอาไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวข้าขอ เอ้ย ยังไม่ต้องเช็คเวลาก็ได้ สเต็ปนี้มันยังใช้ได้เรื่อยๆนะ โอ้โห ข้าไม่รู้ว่าข้าจะตายตอนไหนกันแน่ เก็บยา ล่องหน เก็บยาล่องหนไปเรื่อยๆ คนดูน่าจะเบื่อ เดี๋ยวข้าใส่เพลงให้ เรียบร้อย กลับเข้ามาสเต็ปเดิมอะ สเต็ปล่องหนอะ โอ้โห คือแบบ ครั้งนี้ให้ของข้ามันดีมากอะ ข้าเกลือไปเยอะ ครั้งนี้มันสุดจริงๆอะ respawn ให้ใหม่เรื่อยๆ โอ้โห ถุง เอาจริงดิ จะเอาไป100เลยเหรอ อย่ารีบสิเพื่อน 100เลยเหรอ โอ้ 89 พี่จะเอา100เลยเหรอ ไอ้ตรงที่ผมกังวลสุดก็คือชั้นล่างกับชั้นกลางนั่นแหละครับ น่ากลัว เอื้อ วิ่งมาด้วยความรวดเร็ว ดูดซาเข้าไปดึกดอก พอดก่อน เช็ค 7 นาทีแล้ว เอ้ย ข้าไม่อยากตัดตอนนี้นะ เดี๋ยวพอข้ากลับ ลงไปชั้นล่างและข้าได้เก็บของ เดี๋ยวข้าจะตัดสักกันหน่อย ต้องตัดอีกแล้วเหรอเนี่ย ข้าเพิ่งเล่นเองอ่ะ เพิ่งหนุก กำลังสนุกเลย ข้าตัดอีกสักดอก โอ้ โอ้ ไม่กลับเนาะ คือมันเรียมได้นะ เอาจริงๆมันเร็วขนาดนี้ ข้าวิ่งไปหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าตอนเข้าห้องได้ เดี๋ยวข้าก็ตัดก็แล้วกันนะ ตอนนั้น คือต้องถึงกับต้องกะเวลาตัดได้ดีๆนะ โอ้โห ฉีกเลยครับผม ไม่เอาโลงแล้ว เร็วขนาดนี้ ผมเลิกเลย เลิกเก็บโลง ขึ้นชั้น2เลย ถือว่าทำเวลาได้ดี น่าจะขึ้นชั้น2ได้เลย ถ้าผมไม่มาเสียเวลาเก็บโลงเมื่อกี้นี้ เฮ้ย อันแน่ ได้สูตรแล้วเนี่ย อ๋อ สูตรนี้เป็นจริงเหรอเนี่ย ถ้าถึงห้องโดยสวัสดิภาพ โดยที่เวลาไม่ลดเลยสักวิหนึ่งนี่ก็ อ้าว ได้สูตรแล้ว เดี๋ยวนะ ขอเก็บของก่อน ค่อยตัด ค่อยตัด โอเค เดี๋ยวข้าเก็บยามึนก่อน เดี๋ยวข้าตัด เอื้อ